สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับคุณครูกรวัฒน์ ฤทธิ์สอาดนะครับ หรือว่าครูท็อปนั่นเอง นักเรียนครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดอ่านเขียนนะครับ ในบทที่ สิบสาม มีชื่อบทว่าของดีในตำบล ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหาในบทเรียนกันเลยนะครับ ในบทนี้นะครับ จะให้นักเรียนอ่านคำและศึกษาความหมาย โฆษณา หมายถึง เผยแพร่ข้อความออกไปยังสาธารณชน งานหัตถกรรม หมายถึง งานช่างที่ทำด้วยมือ โดยถือประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก เครื่องจักสาน หมายถึง เรียกเครื่องใช้ที่ทำด้วยไม้ไผ่หรือหวายเป็นต้น เชี่ยวชาญ หมายถึง สันทัดจัดเจน ช่ำชอง มีความชำนิชำนาญมาก น้ำบูดู หมายถึง น้ำที่ได้จากปลา หมักจนเปื่อย ต้มสุกแล้วปรุงรส ประดิษฐ์ หมายถึง ตั้งขึ้น จัดทำขึ้น คิดทำขึ้น สร้างขึ้น แต่งขึ้น มะม่วงหิมพานต์ หมายถึง ชื่อไม้ต้นชนิดหนึ่ง ผลรูปคล้ายไต เปลือกแข็ง ยางเป็นพิษ มีเมล็ดอยู่ภายใน คั่วแล้วกินได้ ก้านผลอวบน้ำ ลักษณะคล้ายชมพู่ รถทัวร์ หมายถึง รถปรับอากาศขนาดใหญ่ที่รับผู้โดยสาร เดินทางไปยังต่างจังหวัด อุทยาน หมายถึง สวน เอกลักษณ์ หมายถึง ลักษณะที่เหมือนกันหรือมีร่วมกัน ต่อไปนะครับ ในหน้านี้ คำวิเศษคือคำที่บอกลักษณะ อาการหรือรูปร่างของคำชนิดต่างๆ เพื่อขยายความให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้น โดยประกอบอยู่ข้างหลังคำที่ถูกขยาย เช่น คนอ้วน คนผอม ใจกว้าง ใจแคบ วิ่งช้า ข้าวร้อน น้ำเย็น ลักษณะคำวิเศษ คือ คำวิเศษที่บอกลักษณะต่างๆ เช่น บอกสี ขนาด รูปร่าง รสชาติ กลิ่น รวมถึงความรู้สึกต่างๆ ตัวอย่างประโยค คุณครูใส่เสื้อสีแดง คุณครูเป็นประธาน กริยาคือคำว่าใส่ กรรมคือคำว่าเสื้อ คำวิเศษขยายกรรมคือคำว่าสีแดง กาลวิเศษ หมายถึง คำวิเศษบอกเวลา เช่น เช้า สาย บ่าย เย็น อดีต อนาคต เป็นต้น ตัวอย่างประโยค ฉันไปตลาดตอนเย็น ประธานคือคำว่าฉัน กริยาคือคำว่าไป คำวิเศษขยายกริยาคือตอนเย็น กรรมคือคำว่าตลาด สถานวิเศษคือคำวิเศษบอกสถานที่ เช่น ใกล้ ไกล บน ล่าง เหนือ ใต้ ซ้าย ขวา เป็นต้น ตัวอย่างประโยค นกเกาะบนต้นไม้ ประธานคือคำว่านก กริยาคือคำว่าเกาะ คำวิเศษขยายกริยาคือคำว่าบน กรรม คือคำว่าต้นไม้ ประมาณวิเศษคือคำวิเศษบอกจำนวนหรือปริมาณ เช่น หนึ่ง สอง สาม มาก น้อย บ่อย หลาย บรรดา ต่าง บ้าง เป็นต้น ตัวอย่างประโยค นักเรียนหลายคนมาโรงเรียนสาย ประธานคือคำว่านักเรียน คำวิเศษขยายประธานคือคำว่าหลายคน กริยาคือคำว่ามา คำวิเศษขยายกริยาคือคำว่าสาย กรรมคือคำว่าโรงเรียน ต่อไปในหน้านี้นะครับ ให้นักเรียนอ่านประโยค สังเกตคำวิเศษ และแยกประโยคให้ถูกต้อง แมวน้อยกินปลาย่าง ประธานคือคำว่าแมว คำวิเศษขยายประธานคือคำว่าน้อย กริยาคือคำว่ากิน กรรมคือคำว่าปลาย่าง ต่อไปนะครับ คุณครูใจดีแจกขนม ประธานคือคำว่าคุณครู คำวิเศษขยายประธานคือคำว่าใจดี กริยาคือคำว่าแจก กรรมคือคำว่าขนม ต่อไปนะครับ แม่ครัวทำอาหารเช้า ประธานคือคำว่าแม่ครัว กริยาคือคำว่าทำ คำวิเศษขยายกริยาคือคำว่าช้า กรรมคือคำว่าอาหาร ฉันไปโรงเรียนแต่เช้า ประธานคือคำว่าฉัน กริยาคือคำว่าไป คำวิเศษขยายกริยาคือคำว่าแต่เช้า กรรมคือคำว่าโรงเรียน ต่อไปนะครับ พ่อกินข้าวหลายจาน ประธานคือคำว่าพ่อ กริยาคือคำว่ากิน กรรมคือคำว่าข้าว คำวิเศษขยายกรรมคือหลายจาน ต่อไปนะครับในหน้านี้ การตั้งคำถามและตอบคำถาม การตั้งคำถามเป็นการพูดหรือการเขียน สิ่งที่ต้องการรู้หรือสิ่งที่สงสัย โดยสามารถตั้งคำถามได้จากการอ่าน การฟัง การดู วิธีการตั้งคำถาม หนึ่ง กำหนดสิ่งที่ต้องการรู้หรือสิ่งที่สงสัย สอง พูดหรือเขียนเชิงคำถามโดยมีคำว่าใคร อะไร ที่ไหน อย่างไร เป็นต้น สาม ใช้ภาษาสุภาพเหมาะสม เข้าใจง่าย มีความชัดเจนในการสื่อสาร สี่ ไม่ควรถามหลายประเด็นในคราวเดียว วิธีการตอบคำถาม หนึ่ง อ่านคำถามให้เข้าใจว่าถามเรื่องอะไร สอง ตอบให้ตรงกับเรื่องที่ถาม อย่างตรงประเด็น สาม ใช้ภาษาเข้าใจง่าย เรียบเรียงเป็นคำพูดของตนเอง ต่อไปนะครับในหน้านี้ให้นักเรียนอ่านเรื่องกล่องข้าวแล้วตอบคำถาม เรื่องกล่องข้าว ภาชนะสำหรับใส่ข้าวเหนียวนึ่งสานด้วยไม้ไผ่ มีขนาดและรูปร่างทรงต่างๆกัน กล่องข้าวของภาคเหนือทั่วไปแบ่งออกเป็นสามส่วน คือ ส่วนฐาน มักจะทำด้วยไม้เป็นรูปกากบาทติดอยู่กับส่วนก้น เพื่อใช้เป็นฐานสำหรับตั้งตัวกล่อง มักสานกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือกลม ต่อขึ้นเป็นทรงกระบอก คอคอดเข้าเล็กน้อย ส่วนที่สามคือฝา มีลักษณะเป็นฝาครอบ มักจะมีหูสำหรับร้อยเชือก ที่ใช้เป็นที่หิ้วหรือแขวนมาจากตัวกล่อง รูปแบบของกล่องข้าวในปัจจุบัน บางท้องถิ่นได้วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปจากโบราณมาก เช่น สานด้วยพลาสติกแทนตอก และมีรูปทรงแปลกๆ แตกต่างกันไปตามความนิยมของผู้ใช้ แต่ประโยคและความสวยงามไม่สมบูรณ์ลงตัวเหมือนกล่องข้าวที่สานด้วยไม้ไผ่ ต่อไปนะครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนสิ่งที่อยากรู้หรือสิ่งที่สงสัยลงในช่องว่างที่กำหนดให้ เราสงสัยเรื่องกล่องข้าวของภาคเหนือมีลักษณะอย่างไร ต่อไปข้อที่สองบอกว่าให้นักเรียนนำสิ่งที่อยากรู้หรือสิ่งที่สงสัยที่เขียนในข้อหนึ่งมาตั้งคำถามและตอบคำถาม ข้อที่หนึ่ง คำถาม กล่องข้าวของภาคเหนือแบ่งเป็นกี่ส่วน คำตอบคือสามส่วน ข้อที่สอง แต่เดิมกล่องข้าวทำมาจากอะไร คำตอบคือทำมาจากไม้ไผ่ ข้อที่สาม เพราะเหตุใดส่วนฐานจึงสานเป็นรูปกากบาท คำตอบคือเพื่อให้กล่องข้าวตั้งได้ ข้อที่สี่ เพราะเหตุใดฝากล่องข้าวจึงมีเชือก คำตอบคือไว้สำหรับหิ้วหรือแขวนกล่องข้าว ข้อที่ห้า ปัจจุบันกล่องข้าวทำมาจากอะไร คำตอบคือพลาสติก ต่อไปนะครับ ในหน้านี้การอวยพร การอวยพรหมายถึงถ้อยคำหรือข้อความที่แสดงถึงความยินดี หรือความปรารถนาดีต่อผู้อื่น ในโอกาสต่างๆ เช่น วันเกิด สำเร็จการศึกษา เลื่อนตำแหน่ง ในวันสำคัญต่างๆ เป็นต้น หลักการเขียนคำอวยพร หนึ่ง เขียนให้สอดคล้องเหมาะสมกับโอกาสที่ต้องการอวยพร สอง ใช้ภาษาสุภาพ เหมาะสม แสดงถึงความยินดีในเชิงสร้างสรรค์ สาม การอวยพรผู้อาวุโส ควรกล่าวอ้างถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสิ่งที่ผู้รับพรเคารพนับถือ สี่ ภาษาที่ใช้เขียนมีความถูกต้องและสละสลวย ไม่วกไปวนมา ตัวอย่างการเขียนอวยพรวันเกิดผู้อาวุโส เนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณป้า ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณป้าเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลให้คุณป้ามีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมหวังดังปรารถนาทุกประการเทอญ ต่อไปนะครับในหน้านี้ให้นักเรียนโยงเส้นหัวข้อการอวยพรให้สอดคล้องกับคำอวยพรในโอกาสต่างๆ มีการอวยพรในโอกาสที่เพื่อนได้รับทุนเรียนดี มีอวยพรวันเกิดเพื่อน มีอวยพรเพื่อนที่กำลังป่วย มีอวยพรเพื่อนวันจบการศึกษา และการอวยพรวันเกิดผู้ใหญ่ อวยพรแรกนะครับ คืออวยพรโอกาสที่เพื่อนได้รับทุนการศึกษาเรียนดีนะครับ โยงไปอวยพรที่สอง ต่อไปอวยพรวันเกิดเพื่อนโยงไปข้อความสุดท้าย ต่อไปนะครับ อวยพรเพื่อนที่กำลังป่วย อวยพรไปข้อความที่สี่ ต่อไปนะครับ อวยพรเพื่อนวันจบการศึกษา โยงไปอวยพรที่หนึ่งนะครับ และสุดท้ายคืออวยพรวันเกิดผู้ใหญ่ อวยพรไปข้อความที่สามครับ ต่อไปนะครับในหน้านี้การอ่านข้อมูลจากแผนที่ การอ่านข้อมูลจากแผนที่จำเป็นต้องศึกษารายละเอียดและทำความเข้าใจข้อมูลต่างๆ ที่ปรากฏในแผนที่เพื่อให้สามารถแปลความหมายถูกต้อง โดยต้องศึกษาองค์ประกอบดังนี้ ทิศ ด้านบนของแผนที่คือทิศเหนือ ด้านล่างคือทิศใต้ ด้านขวามือคือทิศตะวันออก ด้านซ้ายมือคือทิศตะวันตก มาตราส่วน การกำหนดมาตราส่วนจะทำให้ทราบระยะทางจริง และระยะทางในแผนที่ เช่น มาตราส่วน หนึ่ง เซนติเมตร ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หมายถึงระยะทางในแผนที่ หนึ่ง เซนติเมตร มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ในระยะทางจริง สัญลักษณ์ การกำหนดสัญลักษณ์แทนพื้นที่ต่างๆ ในแผนที่เพื่อให้ผู้อ่านสามารถดูข้อมูลให้ง่ายขึ้น เช่น สัญลักษณ์แบบนี้คือทางรถไฟ สัญลักษณ์ที่สองหมายถึงเส้นแบ่งเขต และสัญลักษณ์ที่สามหมายถึงแม่น้ำ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนอ่านแผนที่ที่กำหนด แล้วตอบคำถาม สี่เหลี่ยมหมายถึงบ้าน สามเหลี่ยมหมายถึงโรงเรียน วงกลมหมายถึงสวนสัตว์ ข้อที่หนึ่ง จากแผนที่ใช้สัญลักษณ์ใดแทนโรงเรียน คำตอบก็คือใช้สัญลักษณ์สามเหลี่ยม ข้อที่สอง จากแผนที่ใช้สัญลักษณ์ใดแทนสวนสัตว์ คำตอบก็คือสัญลักษณ์วงกลม ข้อที่สาม จากแผนที่ใช้สัญลักษณ์ใดแทนบ้าน คำตอบก็คือสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยม ข้อที่สี่ หากนักเรียนต้องการเดินทางจากบ้านไปยังโรงเรียน นักเรียนจะต้องเดินทางไปทิศทางใด คำตอบคือทิศตะวันออก ต่อไปนะครับ หากนักเรียนต้องเดินทางจากโรงเรียนไปยังสวนสัตว์ นักเรียนต้องเดินทางไปทิศใดบ้าง คำตอบคือไปทางทิศตะวันตกและทิศตะวันตกเฉียงใต้ วันนี้คุณครูได้พานักเรียนทำแบบฝึกหัดบทที่ สิบสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ